สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Speedster Squad วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสุดยอดเครื่องจักรก่อสร้างที่ทรงพลังที่สุดในโลกอีกหนึ่งรุ่น นั่นก็คือ Caterpillar D สิบ Bulldozer ปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่ได้รับการพัฒนาใหม่ล่าสุดจากค่าย Caterpillar ที่มีชื่อเสียงด้านความแข็งแกร่ง ความทนทานและสมรรถนะที่เหนือชั้นสำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องจักรสำหรับงานเหมือง งานดันดินงานปรับพื้นที่หรือโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ต้องบอกเลยว่าเจ้า Caterpillar D สิบ คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุด ดีไซน์ภายนอกของ D สิบ ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงความดุดันและบึกบึนในสไตล์ Caterpillar ที่ทุกคนคุ้นเคยตัวถังได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าเลดความสว่างสูงช่วยเพิ่มทัศนวิสัยการทำงานในเวลากลางคืน และยังมีระบบป้องกันการสั่นสะเทือนเพื่อให้ผู้ควบคุมสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่รู้สึกเหนื่อยล้า สีเหลืองมาตรฐานของ Caterpillar ที่เคลือบผิวด้วยเทคโนโลยีป้องกันสนิมและความร้อน ทำให้เครื่องดูโดดเด่นและสวยงามราวกับอยู่ในโชว์รูมตลอดเวลา มาพูดถึงเรื่องขุมพลังกันบ้าง Caterpillar D สิบ รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ แคท ซี ยี่สิบเจ็ด เอ ซี อี อาร์ ที ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่กำลังสูงสุดกว่า เจ็ดร้อย แรงม้าสามารถสร้างแรงดันดันดินได้มหาศาล ช่วยให้งานดันหินดันทรายหรือปรับพื้นที่ขนาดใหญ่เป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น ระบบส่งกำลังแบบอัตโนมัติรุ่นล่าสุดช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่น ไม่สะดุดและยังเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันมากขึ้นกว่าเดิม ทำให้ต้นทุนการใช้งานลดลงอย่างเห็นได้ชัด หนึ่งในจุดเด่นของรุ่นนี้คือระบบเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ Caterpillar ใส่มาให้ไม่ว่าจะเป็นระบบ Grade Control ที่ช่วยให้การปรับระดับดินแม่นยำยิ่งขึ้น สามารถเชื่อมต่อกับระบบ จี พี เอส เพื่อควบคุมการทำงานอัตโนมัติลดข้อผิดพลาดของมนุษย์และทำให้งานเสร็จได้เร็วขึ้นนอกจากนี้ยังมีระบบ Cat Command ที่สามารถควบคุมเครื่องจักรระยะไกลได้ เหมาะสำหรับงานในพื้นที่เสี่ยงภัยหรือเหมืองขนาดใหญ่ที่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นพิเศษ ห้องโดยสารของ D สิบ ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบให้สะดวกสบายและปลอดภัยมากขึ้น เบาะนั่งแบบรองรับสรีระปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางมาพร้อมระบบกันสะเทือนที่ช่วยลดแรงกระแทก คอนโซลควบคุมใช้งานง่ายจัดเรียงปุ่มและจอแสดงผลให้ผู้ขับมองเห็นชัดเจนทันที หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลความละเอียดสูงสามารถตรวจสอบสถานะของเครื่องยนต์ ระบบไฮดรอลิกและการทำงานต่างๆได้แบบเรียลไทม์อีกทั้งยังเชื่อมต่อข้อมูลกับแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนได้ทำให้ผู้จัดการโครงการสามารถตรวจสอบประสิทธิภาพของเครื่องจักรได้แม้อยู่ห่างไกล ในด้านความปลอดภัย Caterpillar D สิบ ปี สองพันยี่สิบหก ได้เพิ่มระบบตรวจจับวัตถุรอบคันด้วยเรดาร์และกล้องมุมกว้าง ช่วยลดอุบัติเหตุจากจุดบอดที่ผู้ควบคุมอาจมองไม่เห็น ระบบเบรกอัตโนมัติทำงานทันทีหากตรวจพบการชนใกล้เกิดขึ้น รวมทั้งยังมีระบบดับเพลิงอัตโนมัติที่ทำงานได้ทันทีเมื่อเกิดไฟไหม้ในห้องเครื่อง ทำให้มั่นใจได้ว่าแม้ทำงานในพื้นที่เสี่ยงสูงก็ยังปลอดภัย ในแง่ขององค์การดูแลรักษา Caterpillar D สิบ รุ่นใหม่มาพร้อมระบบตรวจสอบสภาพเครื่องอัตโนมัติ แจ้งเตือนการซ่อมบำรุงล่วงหน้า ลดโอกาสการหยุดทำงานโดยไม่คาดคิด และยังช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องจักร การเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องหรือการตรวจสอบชิ้นส่วนต่างๆ สามารถทำได้ง่ายขึ้นเพราะออกแบบช่องเข้าถึงให้กว้างกว่าเดิม ไม่เพียงแค่พลังและความทนทาน Caterpillar ยังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม เครื่องยนต์ของ D สิบ ปี สองพันยี่สิบหก ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษระดับ Tier สี่ Final ซึ่งช่วยลดการปล่อยควันดำและสารพิษในอากาศได้อย่างมาก เหมาะสำหรับโครงการที่ต้องการทั้งประสิทธิภาพสูงและความใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม หลายคนอาจสงสัยว่า Caterpillar D สิบ ขนาดใหญ่ขนาดนี้เหมาะกับงานแบบไหน คำตอบก็คือเหมาะกับงานในเหมืองถ่านหิน งานดันดินในโครงการก่อสร้างถนนสายหลัก งานสร้างเขื่อนหรือโครงการขนาดใหญ่อื่น ๆ ที่ต้องการแรงผลักมหาศาล เครื่องนี้สามารถทำงานได้ติดต่อกันยาวนานโดยไม่ลดประสิทธิภาพ และยังมีระบบระบายความร้อนที่ทนต่ออุณหภูมิสูง ทำให้ทำงานได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายที่สุด ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนหน้า D สิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มีการอัปเกรดในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นกำลังเครื่องยนต์ที่มากขึ้น การประหยัดเชื้อเพลิงที่ดีขึ้น เทคโนโลยีควบคุมอัจฉริยะที่ทันสมัย รวมถึงการออกแบบห้องโดยสารที่เน้นความสบายและความปลอดภัย ทำให้การทำงานในโครงการใหญ่เป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น รวดเร็วขึ้น และปลอดภัยขึ้น ทั้งหมดนี้คือความยิ่งใหญ่ของ Caterpillar D สิบ Bulldozer ปี สองพันยี่สิบหก ที่เรานำมาให้ทุกคนได้ชมกันในวันนี้ ถือว่าเป็นสุดยอดเครื่องจักรที่ตอบโจทย์ทั้งพลังงาน ประสิทธิภาพความปลอดภัยและเทคโนโลยีล้ำสมัย ถ้าใครอยากเห็นของจริง หรืออยากติดตามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ทางการของ Caterpillar หรือดีลเลอร์ใกล้บ้านได้เลย สำหรับวันนี้ช่อง Speedster Squad ต้องขอลาไปก่อนหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการรีวิวเครื่องจักรหนักรุ่นใหม่ๆเราจะพาไปเจาะลึกทุกมุมของเครื่องจักรระดับโลกเหมือนเช่นเคย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Speedster Squad วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสุดยอดเครื่องจักรก่อสร้างที่ทรงพลังที่สุดในโลกอีกหนึ่งรุ่น นั่นก็คือ Caterpillar D สิบ Bulldozer ปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่ได้รับการพัฒนาใหม่ล่าสุดจากค่าย Caterpillar ที่มีชื่อเสียงด้านความแข็งแกร่ง ความทนทานและสมรรถนะที่เหนือชั้นสำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องจักรสำหรับงานเหมือง งานดันดินงานปรับพื้นที่หรือโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ต้องบอกเลยว่าเจ้า Caterpillar D สิบ คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุด ดีไซน์ภายนอกของ ดี สิบ ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงความดุดันและบึกบึนในสไตล์ Caterpillar ที่ทุกคนคุ้นเคยตัวถังได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าเลดความสว่างสูงช่วยเพิ่มทัศนวิสัยการทำงานในเวลากลางคืน และยังมีระบบป้องกันการสั่นสะเทือนเพื่อให้ผู้ควบคุมสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่รู้สึกเหนื่อยล้า สีเหลืองมาตรฐานของ Caterpillar ที่เคลือบผิวด้วยเทคโนโลยีป้องกันสนิมและความร้อน ทำให้เครื่องดูโดดเด่นและสวยงามราวกับอยู่ในโชว์รูมตลอดเวลา มาพูดถึงเรื่องขุมพลังกันบ้าง Caterpillar ดี สิบ รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ แคท ซี ยี่สิบเจ็ด เอ ซี อี อาร์ ที ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่กำลังสูงสุดกว่า เจ็ดร้อย แรงม้าสามารถสร้างแรงดันดันดินได้มหาศาล ช่วยให้งานดันหินดันทรายหรือปรับพื้นที่ขนาดใหญ่เป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น ระบบส่งกำลังแบบอัตโนมัติรุ่นล่าสุดช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่น ไม่สะดุดและยังเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันมากขึ้นกว่าเดิม ทำให้ต้นทุนการใช้งานลดลงอย่างเห็นได้ชัด หนึ่งในจุดเด่นของรุ่นนี้คือระบบเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ Caterpillar ใส่มาให้ไม่ว่าจะเป็นระบบ Grade Control ที่ช่วยให้การปรับระดับดินแม่นยำยิ่งขึ้น สามารถเชื่อมต่อกับระบบ จี พี เอส เพื่อควบคุมการทำงานอัตโนมัติลดข้อผิดพลาดของมนุษย์และทำให้งานเสร็จได้เร็วขึ้นนอกจากนี้ยังมีระบบ Cat Command ที่สามารถควบคุมเครื่องจักรระยะไกลได้ เหมาะสำหรับงานในพื้นที่เสี่ยงภัยหรือเหมืองขนาดใหญ่ที่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นพิเศษ ห้องโดยสารของ ดี สิบ ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบให้สะดวกสบายและปลอดภัยมากขึ้น เบาะนั่งแบบรองรับสรีระปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางมาพร้อมระบบกันสะเทือนที่ช่วยลดแรงกระแทก คอนโซลควบคุมใช้งานง่ายจากเพียงปุ่มและจอแสดงผลให้ผู้ขับมองเห็นชัดเจนทันที หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลความละเอียดสูงสามารถตรวจสอบสถา